เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ จึงเป็นวันพระรัตนตรัยและเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด และหลังจากนั้นก็ติดต่อกันไป ในวันประลืนนี้ คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดก็วันเป็นวันที่พระสงฆ์นั้น จะอธิษฐานจิต เข้าจำนำพรรษา สามเดือนไตรมาสหนึ่งจะไม่เที่ยวไปไหน เข้าไปไหน เพราะฉะนั้นทั้งสองวันนี้หลังจากนั้นเอาต่อไปเมื่อเข้าพรรษาแล้ว ทำไมจึงตีประเพณีนิยมนะ จะต้องถวายเทียนกับพระ เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าลูก พระจะต้องเรียนหนังสือเรียนนักธรรม นะเรียนธรรมะ เรียนพุทธประวัติเรียนกระทู้เรียนพระวินัยของพระพุทธเจ้า นะแล้วเรียนแล้วจะทำไงมันไฟมันก็ไม่มีอย่างนี้นี่ต้องใช้เทียนลูกเทียนจุดสวดมนต์เย็นสวดมนต์เช้าอะไรเงี้ยตื่นตีสี่มาทำวัดอะไรเงี้ยต้องใช้เทียน มืดเออแล้วยิ่งเมื่อก่อนอะไรฮะหม้อแปลงลูกเดียวใช้ทั้งหมดทั้งตำบลเลย พอฝาแล้วแป๊บไฟกระดับปุ๊บ <laughs> พอแล้วแป๊บไฟกระดับปุ๊บ <laughs> หม้อหม้อแปลงมีลูกเดียวดิใช้ทั้งตำบลอย่างเงี้ยเนี่ยพอฟ้ามันมาทีมันแลบแป๊บไอ้ไอ้หม้อแปลงกระดับตักปั๊บกระดับหมดมืดหมดเลยพระจะทำไงจะสวดมนต์ไหมพระก็ไม่ได้เพราะแมต้องนิดต้องใช้เทียนจุดบอมแบมบอมแบมบอมแบมสมัยก่อนเนี่ยนะนี่เป็นประการหนึ่งที่ว่าเป็นประเพณีนิยมว่าจะถวายเทียนแก่พระ นะในวันเข้าพรรษาหรือบางวัดจะรอเทียนเพื่อจะให้พระนั้นเอาไปดูหนังสือ เอาต่อไป จะมีอีก ก็ว่า มีการถวายพระเอามาก่อน